นี้น้ำหนึ่งจะพามาอัปเดตในส่วนของรถเก๋งขนาดกลางกับตัวที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของเพชรยนต์เลยนะคะ น้ำหนึ่งจะพามาดูในส่วนของ Toyota Corolla Altis กัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองคลิปนี้จะพาทัวร์ รถเก๋งขนาดกลางกัน แล้วก็เป็นตัวที่เป็น best seller ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลย นั่นก็คือ Toyota Corolla Altis กันค่ะ ใครที่มองหารถเก๋งนะคะ ที่เอาไว้ใช้งานรถเก๋งขนาดกลางเครื่อง 1,600 Altis เนี่ยเขาจะมีเป็นเครื่อง 1,600 แล้วก็เครื่อง 1,800 นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วสีที่ขายดีที่สุดนะจะเป็นสีบรอนซ์เงิน พี่ๆขาใครสนใจนะคะ เอาไว้ใช้งานขับขี่สะดวกสบายอะไหล่หาง่าย น้ำหนึ่งแนะนำเลยนะเป็น Toyota Corolla Altis กันนะคะ ก็จะมีสีบรอนซ์เงินที่มีเยอะมากที่สุดเลย แล้วก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ จะเป็นสี grey สีเทาที่เป็นเทาติดน้ำเงินนิดนึง ติดน้ำเงินฟ้าๆนิดนึงค่ะ ตัวนี้จะเข้ามาเยอะเลยนะคะ พี่ๆขานี่ก็คันนี้อันนี้กำลังปล่อยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาดูได้นะคะ พี่ๆขาเดี๋ยววันนี้จะพาชมพาทัวร์นะคะ กับ Toyota Corolla Altis กันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาดูในส่วนของเริ่มจากตรงไหนกันดีนะคะ เริ่มจากตรงไหนกันดีนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าอ่ะมาเริ่มจากตัวโฉม All New ตัวนี้จะเป็นโฉมใหม่ของ Altis นะคะอ่ะตัวนี้จะมาเริ่มกัน ตัวนี้จะเป็นตัว 1.6G ปี 2019 คันนี้ 510,000 บาทนะคะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 พี่ๆขาคันนี้ไมล์อยู่ที่ 98,000 โล 98,000 โล 510,000 ค่ะ ปี 2019 อันนี้จะเป็นโฉมหน้า All New จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ไฟหน้านะคะ นี่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พี่ๆขา ไฟ daytime นะคะ เป็น LED นะ แล้วก็อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นสีดำ คันนี้สีดำนะคะ มาดูเรื่องดูตัวราคานิดหนึ่ง 419,000 ปี 2019 1.6G นะคะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 190,000 ใครที่ไม่ได้กังวลในเรื่องของไมล์แต่อยากได้รถเอาไปใช้งาน พี่ขาโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม และสโลแกนรถทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิว ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมค่ะนะการันตีสภาพเดิมอ่ะมาดู สีนี้กันบ้างค่ะ สีนี้เป็นสียอดนิยมเป็นสีขายดีนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย เป็นตัว best seller เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2018 ไมล์ 97,000 ปี 2018 ไมล์ 97,000 419,000 นะคะ 419,000 คันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 อัลติสยังสามารถจัดยอดเต็มอัพยอดจัดฟรีดาวน์ได้อยู่นะคะอัพยอดจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้อยู่นะคะตัวนี้ 419,000 เช่นเดียวกันปี 2018 คันนี้ไมล์อยู่ที่ 110,000 โล ก็อันนี้ไมล์ 90,000 ไมล์ 110,000 โลก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะไม่ต่างกันเท่าไหร่พี่ขาโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเราการันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำส่วนใหญ่แล้วรถอัลติสเนี่ยจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะข้อดีของรถหน่วยงานก็คือ 1รู้แหล่งที่มาที่ไปนะคะ2นะคะรถ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดตัวนี้นะคะภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะได้เป็นปุ่ม push start พวงมาลัยมีฟังก์ชันนะคะด้านซ้ายนี่ค่ะ รองรับ CD FM AM ไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะคะเป็นแบบกดนะเป็นแบบกดนะคะนี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำพี่ๆค่ะถ้าสนใจนะคะสามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลย มาทดลองขับได้เลยค่ะ นี่จะเป็นตัวอัลติสตัวนี้นะคะ 419,000 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 ค่ะพี่ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ อันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน อันนี้ก็ 419,000 เหมือนกัน ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 98,000 นะคะ อันนี้ไมล์ 110,000 ไมล์เลขไมล์ไม่ต่างกัน อันนี้สีดำค่ะ ได้สีดำนะคะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องไมล์นะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ อีกหนึ่งคัน สวยเหมือนกัน รถสภาพเราคัดเกรดเป็นรถหน่วยงานค่ะ ขับมือเดียวนะคะ เป็นรถหน่วยงานขับมือเดียว แล้วรถทุกคันเขาจะเช็คระยะเช็คศูนย์นะ ข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ย มีข้อดีของรถหน่วยงานก็คือ 1 เราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ ข้อ 2 ค่ะนะคะ เขาจะเช็คระยะเนาะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูภายในโฉม All New กันสักนิดนึงนะคะ ภายในจะแตกต่างกันนะ All New โฉม All New เนี่ยจะเปลี่ยนจากตัวโฉม Minor Change เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวรถนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ พวงมาลัยก็เปลี่ยนนะ พวงมาลัยก็เปลี่ยนเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็เบาะหนังจะได้เป็นสี two-tone นะคะ ตัว All New เนี่ยเบาะหนังเนี่ยจะได้เป็นแบบตัว soft touch เลยเท่ากับว่าคล้ายๆกับเบาะแคมรี่นะคะ เหมือนเรานั่งเบาะแคมรี่เลยนะคะ ตัวนี้เขาก็เพิ่มระดับขึ้นมานะคะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนแบบใหม่ค่ะนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบทัชสกรีนนะคะ หน้าจอก็เป็นแบบรองรับนะคะ FM AM นี่ค่ะ ถุงลมนิรภัย 7 ใบนะคะ ได้ถุงลมนิรภัย 7 ใบ ใครที่มองหาโฉมตัวนี้อยู่ ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8-9 พัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ โฉม All New นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ดูกันต่อ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้จะเป็นโฉม All New เช่นเดียวกัน สันเหลี่ยมคมด้านหน้าฝากระโปรงก็จะแตกต่างกันกับตัวโฉม Minor Change นะคะ โฉมนี้จะเริ่มตั้งแต่ปี 2019 ปลายปี โฉมนี้นะคะ โฉม All New ตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่ปี 2019 ปลายปีนะคะ จนถึงปี 2000 ปัจจุบันนะคะ จนถึงปี 2000 ปัจจุบัน แต่โฉม Minor Change จะเริ่มตั้งแต่ปลายปี 2016 Minor Change นะคะ ปีเริ่มตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2019 ต้นปีนะคะ แล้วก็พอปลายปีก็จะเป็นปีนี้ จะเป็นโฉมนี้นะคะ นี่เป็นโฉม All New นี่ค่ะ ด้านหลังของโฉม All New สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมานะคะ พี่ๆขาให้ดูในส่วนของแม็กค่ะ อันนี้จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ นี่จะเป็นแม็กของโฉม All New นะคะ แม็กเดิมจากโรงงานได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวพาดูโฉม All New ก่อนนะ ท้ายไฟท้ายก็เปลี่ยน ก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นโฉมท้ายของตัวโฉม All New นะคะ นี่ มาดูมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังด้วยนะคะ มาเปิดดูด้านท้ายสักนิดหนึ่ง มา นี่ค่ะ ท้ายนะคะ ด้านท้าย นี่ค่ะ ในเรื่องของโครงสร้างนะคะ การันตีนะคะ หากพี่นำรถออกไปนะ แล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเนี่ยค่ะ แม็กขอบ 16 นิ้ว นี่ ซีรีส์ยาง 205/55 R16 นี่นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ 0961984963 นี่ค่ะ แล้วก็พวกตัวน็อตต่างๆ ไทโคอิโตะนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน นี่ค่ะ สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาดูตัวรถได้เลย หรือจะเป็นสีขาวพี่ขาโฉม All New สีขาวเราก็มีนะคะ นี่คือโฉม All New สีขาวนี่ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาดูภายในสักนิดนึง รถทุกคันเราการันตีสภาพเดิม สีขาวล็อกนะ สีขาวล็อก ตัวนี้นะคะจะค่าตัวจะอยู่ที่ 510,000 ปี 2019 ไมล์ 120,000 นะคะ ถ้าเป็นตัวโฉม All New ก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 510,000 นี่ค่ะ ปี 2019 สีขาว ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่สวยมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสีเทาดำตัวนี้นะคะ เป็นสีพิเศษเนาะ เป็นสีพิเศษค่ะ เป็นสีที่ นานๆทีจะเห็นทีนะคะตัวนี้ 399,000 ปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 ปี 19 เลขไมล์ 190,000 ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นสีเทา นี่ค่ะ สนใจนะคะ รายละเอียดคันไหนนะคะ ก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉม minor change นะคะโฉม minor change อ่ะคันนี้นะคะ400,000 389,000 พี่ คันนี้ 389 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นๆเอง ไมล์ 160,000 389,000 ไมล์ 160,000 นี่ค่ะ หรือจะเป็นคันนี้ คันนี้นะคะ คันนี้ 389,000 ไมล์ 150,000 ปี 18 1.6G นี่ค่ะ 389,000 นะคะ 389,000 ส่วนคันนี้ก็เป็นสีเทาดำอีกหนึ่งคันค่ะ นี่ก็ 389,000 ปี 2018 ชอบคันไหนนะคะ ก็เข้ามาเลือกมาชม มาดูตัวรถได้เลยนะคะ มาเลือกตัวรถได้เลย นี่ อันนี้ก็ 389,000 ปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันสุดท้าย คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ อันนี้ 399 ปี 2018 อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 399 คันอื่น 389,000 ค่ะ นี่ เดี๋ยวพาดูด้านท้ายกันมั่งเนาะ มาดูท้ายตัวนี้กันมั่งดีกว่า ว่าแตกต่างกับตัวโฉม All New ยังไงนะคะ พี่ๆขา ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยที่ 0961984963 ค่ะนะคะ สอบถามได้นะคะ เพราะว่า ในเรื่องของเครดิตเราเข้าใจนะคะ พี่ๆขาอย่าเก็บไว้ในใจ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องคุยกันนะคะ น้ำหนึ่งจะได้หาคำตอบนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือพี่ๆได้ บางคนคิดว่าเอ๊ะฉันคงไปไม่ได้หรอกขอดูเฉยๆ แต่อยากได้รถมากบางทีเครดิตของพี่อาจจะไปได้ก็ได้ น้ำหนึ่งอาจจะช่วยได้ก็ได้ อันนี้ไฟท้ายของโฉม All New มาดูท้ายของโฉมตัวนี้ไฟท้ายแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แตกต่างกันเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวพาดูท้ายคันนี้ละกัน ไฟดูท้ายคันนี้ อันนี้จะเปิดตรงกลาง รุ่น All New กับรุ่นโฉม Minor Change ด้านท้ายถ้ารถไม่ได้ล็อก สามารถเปิดรถได้นะคะ ถ้ารถไม่ได้ล็อกเปิดด้านท้ายได้นะคะ ถ้ากลัวใครที่จะมาเปิดด้านท้ายต้องล็อกรถไว้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูด้านท้ายไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลย สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 ค่ะ นี่ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ <laughs> อันนี้น้องเขาปิดรถอยู่นะคะ อันนี้น้ำหนึ่งก็จะพาชมในส่วนของ Toyota Corolla Altis ที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดในเพชรยนต์เลยนะคะ เป็น best seller เลยนะคะ เดือนหนึ่งก็ขายได้เยอะมากๆ แต่ถ้าใครตัดสินใจอยากได้ Altis นะคะ ต้องเป็นที่เพชรยนต์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์ขายได้เยอะมากๆนะคะ ตัวโฉม Altis นะคะ แล้วก็เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน นานๆทีนะคะ ก็จะมีรถบ้านนะคะ ก็จะมีรถบ้านเข้ามาพี่ๆขา หรือถ้าใครสนใจรถรุ่นอื่นๆนะ เราก็มีนะ พี่ๆติดตามน้ำหนึ่งได้นะ น้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งรถ ตู้มือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งรถครอบครัว น้ำหนึ่งรถมือสองคัดเกรดพิมพ์คำว่าน้ำหนึ่งขึ้นหมดเลยนะ ใครสนใจนะคะก็สามารถ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ 0961984963 ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะก็พาชมนะคะ ในส่วนของคร่าวๆของ Altis กันนะคะ ก็มีโฉม All New แล้วก็โฉมตัว Minor Change นะคะ ถ้ามีรถสวยๆยังไง เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาชมรถสวยๆกันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะนะคะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ